กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะเป็นก้อยสใบนางกับก้อยดอกจอก ดอกจอกก็จะเป็นหางผึ้งจีเนอะพ่อแม่พี่น้อง หางผึ้งจีแล้วก็สใบนางก็จะเป็นผ้าขี้ริ้วนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ที่เปิ้นเอาไป เขาจะเอาไปคัดสีพ่อแม่พี่น้อง ก้อยรสชาติก้อยต้องโดดเด่นพ่อแม่พี่น้อง อืม มีความกรุบกรุบกึดกึดแล้วก็เหนียวนิดหน่อยพ่อแม่พี่น้อง อืม นั่นครับ เดิมๆป่ะแม่พี่น้อง บ่ได้เอาไปคัดบ่ได้เอาไปต้ม ดอกจอกจะเหนียวกว่าผ้าขี้ริ้วขนาดป่ะ ดอกจอกเป็นอย่างที่ปอดโตโตๆป่ะแม่พี่น้อง ผ้าขี้ริ้วนี่ต้องเลือกอันที่มันติดคะน้ามันเนอะ ป้อแม่พี่น้อง อีสานเปิ้นก็จะฮ้องคันแทนา น่ะ ตัวนี้จะเป๋นติดคันแทนาน้อยๆ หมอนัดประจำเดือน ป้อแม่พี่น้อง ไปอัลตราซาวด์ผ่อน้องน้อย ยี่สิบเจ็ดวีค ป้อแม่พี่น้อง หนัก เก้าร้อยเจ็ดสิบกรัม <laughs> ก็ถือว่าอยู่ในในในเกณฑ์มาตรฐานนะ อืม เขนนี่บ่กองซบตามานี่ฮ้องทันทีแล้ว <laughs> เรียกร้องความสนใจทันที อืม เหนียวป่ะแม่พี่น้อง จิกขากระทาจะบปุดนะ อือ ตรงจานนี่ฮ้อนป่ะแม่พี่น้อง ยามาใหม่ๆ คุยมันหายเย็นอ่ะ โอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนเผ็ดก็เผ็ดนี่ <laughs> กินนี่ อื้อหือ แข็งก็ประมาณนี้ ฝนบ่ตก มาสี่ห้าวันบ่ได้ประมาณอืม อาจจะอาทิตย์บ่าย โอ้พริกนี่ความเข้มข้นนี่มาแบบชัดเจน มันเข้า หน้าหนาวแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตกบ่แลงมาก็หนาวก็เย็นแล้วป้อแม่พี่น้อง ลมปัดมาเย็น บ่าเจ้าลมปัดก็เย็นแล้ว อากาศเริ่มเย็นแล้วป้อแม่พี่น้องที่เหนือนะ เริ่มเย็นแล้ว แพที่ชื่นชอบความเย็นก็ วันหยุดยาววันหยุดหยังก็ เริ่มมาแอ่วเหนือกันได้เน้อเนาะป้อแม่พี่น้อง แก๊งบิ๊กไบค์ขับบิ๊กไบค์ขับเวฟขับหยังป้อแม่พี่น้อง เปิ้นมีเป็นคลับมีเป็นกลุ่มเนาะ วันหยุดยาว ก็เริ่มทยอยมาแอ่วเหนือกันแล้วเนาะป้อแม่พี่น้อง การหน้าหนาวปีนี้ โอ้โหวันนี้ก็ต้องกราบขออภัยเนาะ <laughs> ฝูงบินต่ำกะน้อยๆบิน สามสี่ ตัว ก็ หน้าหนาวปีนี้ก็เรียนเชิญเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกภาคเลยบ่ว่าจะภาคอีสานภาคกลางภาคใต้เนาะพ่อแม่พี่น้องมาแอ่วเหนือเน้อเนาะเหนืองามทุกจังหวัดแล้วก็เย็นรับประกัน <laughs> ปีนี้ถ้ามันเย็นเร็วจี้นะ หนาวเร็วเย็นเร็วพ่อแม่พี่น้อง รับประกันความเย็น ยิ่งรีสอร์ทยิ่งที่พักไหนที่อยู่ใกล้ ภูเขาใกล้ริมน้ำนี่นะโอ้ยเย็นเฉียบเนาะ จะได้ก็ฝาก <laughs> จังหวัดพะเยาเอาไว้อ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ว่าทางภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานเนาะพ่อแม่พี่น้องมาแอ่วเหนือก็แวะมาแอ่วพะเยาเน้อเนาะกวานพะเยางามขนาด ตีพงตีพักก็สะดวกสบายพ่อแม่พี่น้อง ถ้าแพพักตีหิมกว้านนี่ก็เหมือนคล้ายๆก็แบบตอนพระเจ้ามาหมอกลงเหมือนแบบอู้ต่างประเทศเลยเมืองนอกเมืองนาเลยพ่อแม่พี่น้อง คล้ายๆเหมือนกับสวิตหน้าฮ้อนเลยนะ งามพ่อแม่พี่น้องถ้าแพตีมาเป็นแบบครอบครัวมาแบบปาลูกปาหลานมาแนะนำไปพักตีภูกองฮิ้วพ่อแม่พี่น้องภูกองฮิ้วนี่จะมีครบวงจรร้านอาหารร้านองุ่นร้านสตรอเบอรี่สวนกุหลาบเออสวนน้ำพ่อแม่พี่น้องสวนสัตว์ แล้วก็ดอยใหญ่ๆอยู่ตั้งหลังป๊อดยังกับตีพักอยู่บนสวรรค์เลยพ่อแม่พี่น้อง แนะนำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะครบวงจรตีพงตีพักอยู่ในหันหมดเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง Tomza แนะนำแล้วก็ เอ่อ ภาคอื่นก็งาม ป้อแม่ปี้น้อง น่านก็งาม แป้ เป้อ เจียงมง เจียงใหม่ แต่ละจังหวัดมีเสน่ห์แตกต่างกั๋นไปเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แม่ฮ่องสอนแหม แม่ แม่ฮ่องสอนโก้งนักน้อยเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ขออนุญาตอู้ต๋ามซื่อ แต่บ่กองไปถึงรับรองว่าธรรมชาติบรรยากาศสุดยอด ป้อแม่ปี้น้อง เหมือนสวรรค์อยู่บนดินเลยเนาะ ก็ฝากตวยเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง หนาวนี่มาแอ่วเหนือกั๋นเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง งามทุกจังหวัด คลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน ก้อยนี่ก็ก้อยมันละป้อแม่ปี้น้อง รสชาตินี่ก็รสชาติจัดจ้านแซ่บจี๊ดจ๊าดป้อแม่ปี้น้องเนาะ พริกป่นมะนงมะนาวเสน่ห์ข้าวขงข้าวคั่วสามอย่างเนี่ย แล้วก็แป้งนัวผงนัวเนี่ยขาดบ่ได้ป้อแม่ปี้น้อง ลำหม้อขนาดเนาะ คลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อน ดูแลรักษาสุขภาพกันตัวเนาะป้อแม่พี่น้อง หน้าหนาวนี่มาออกกำลังกายกันตัวเน้อเนาะ ปะกันคลิปหน้า บรรยากาศก็เป็นบรรยากาศยามแลงป้อแม่พี่น้อง วันนี้ธุระปะปังหนักขนาดเนาะ <laughs> Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะ ปะกันคลิปหน้าครับ กราบสวัสดีครับผม